สวัสดีค่ะสำหรับปีนี้ จำนวนบัณฑิตที่เขารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้มีจำนวน 1,620 คน เป็นระดับปริญญาเอก 4 คน ระดับปริญญาโท 13 คน และระดับปริญญาตรี 1,603 คน รวมเป็น 1,620 คนค่ะ พูดถึงความโดดเด่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ นะคะสืบเนื่องมาจากประวัติของมหาวิทยาลัย องค์ประธานกำเนิดมหาวิทยาลัยคือสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ซึ่งพระองค์ท่านเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ถ้าพูดภาษาสามัญชน เป็นพี่สาวของกรมหลวงสงขลา นครินทร์ เป็นสมเด็จป้าของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงกำเนิดโรงเรียนฝึกหัดครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์เมื่อปีพ.ศ. 2475 ปัจจุบันมหาวิทยาลัยมีวิวัฒนาการมาตามลำดับก็มีอายุปีที่ 93 นะคะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดเกล้าให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ใช้ชื่อต่อท้ายว่าในพระบรมราชูปถัมภ์นับว่าเป็นสถาบันราชภัฏแห่งเดียวใน 38 แห่ง ที่มีสร้อยต่อท้ายว่าในพระบรมราชูปถัมภ์นับว่าเป็นความโดดเด่นของมหาวิทยาลัยเป็นที่ภาคภูมิใจ ของ ผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรประชาชนศิษย์เก่าและปัจจุบันจนตราบถึงทุกวันนี้ คือความโดดเด่นของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะอัตลักษณ์ของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็จะบ่มเพาะนักศึกษาให้มีจิตอาสาแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์แล้วก็มีคุณลักษณะ ที่ดี4ประการตามพระบรมราโชบายของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะก็คือให้นักศึกษาเนี่ยมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้องต่อบ้านต่อเมืองนะคะมีพื้นฐานชีวิตที่ เข้มแข็งมีคุณธรรม ให้มีงานทำมีอาชีพแล้วก็เป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยก็เป็นคุณลักษณะ นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยบ่มเพาะตลอดเวลาที่ศึกษาในมหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยตามนโยบายของกระทรวงอวนะคะ มหาวิทยาลัย เนื่องจากตามพรบมหาวิทยาลัยราชภัฏ พุทธศักราช 2547 เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และก็จัดอยู่ในกลุ่ม 3 ตามนโยบายของกระทรวงอว.ที่มุ่งเน้นการพัฒนาท้องถิ่นที่มหาวิทยาลัยรับผิดชอบ ซึ่งมหาวิทยาลัยก็รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดปทุมธานีที่มหาวิทยาลัยตั้งอยู่ แล้วก็ที่จังหวัดสระแก้วก็มีพื้นที่การจัดการศึกษาการวิจัยการเรียนการสอนให้กับประชาชนในจังหวัดสระแก้วและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ มหาวิทยาลัยได้มุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน SDG Sustainable Development Goal แต่อย่างไรก็ตามมหาวิทยาลัยยังให้ความสำคัญกับ การ บ่มเพาะ ความรู้นะคะ การนำสู่การปฏิบัติ ในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักศึกษา ให้กับคณาจารย์ ให้กับประชาชนในพื้นที่ เพราะถือว่าเป็นพื้นฐานชีวิตที่สร้างความมั่นคงและยั่งยืน ในแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างแท้จริง มหาวิทยาลัยยังได้มุ่งเน้นในเรื่องของ การพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักสากลนะคะ การขจัดความยากจน การให้ความเสมอภาคทางการศึกษา การ ใช้พลังงานทางเลือกนะคะ มหาวิทยาลัยได้เน้นเรื่องของ Green University ในมหาวิทยาลัย ให้เป็นมหาวิทยาลัยตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ในการที่จะ Zero Waste ในเรื่องของคาร์บอนค่ะ ก็เป็นจุดเน้นที่มหาวิทยาลัย จัดทั้งการเรียนการสอนการวิจัย แล้วก็การให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่ ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยต้องการพลิกโฉมตามนโยบายของอว.เป็นประการสำคัญค่ะ มหาวิทยาลัยขอแสดงความยินดีและชื่นชม กับบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ นั่นหมายถึง การที่ท่านประสบความสำเร็จในความเพียรพยายาม ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ ประสบการณ์ จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆที่ VRU จากครูบาอาจารย์ จากแหล่งการเรียนรู้ แต่ท่านอย่าลืมว่า ปัจจุบันนี้ สังคมไทยสังคมโลกเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก ท่านจะต้องแสวงหาความรู้ต่างๆ เพื่อความเพิ่มเติมความเชี่ยวชาญในศาสตร์ ในวิชาชีพ ที่ได้ศึกษาเล่าเรียน เพื่อการประกอบอาชีพ ที่จะสร้างประโยชน์ให้กับตนเอง ครอบครัว สังคม ประเทศชาติ และในการประกอบอาชีพใดๆก็ตาม ขอให้ท่านคำนึงถึงคุณธรรม จริยธรรมในวิชาชีพ เพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตัวเอง และส่งผลต่อประเทศชาตินะคะ ในโอกาสนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือ พระบารมีของสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ประทานพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข พบแต่สิ่งที่ดีๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตามที่มุ่งหวังทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ